ความสำเร็จที่แท้จริงของชีวิตคุณ คุณคิดว่าอะไรคะ สิ่งของ ตำแหน่ง แต่จริงๆแล้ว มันคือความสุข การที่คุณอยากมีตำแหน่ง การที่คุณอยากมีเงิน เพราะคุณคิดว่าถ้ามีสิ่งนั้นแล้ว มันจะทำให้คุณมีความสุข คุณก็ shortcut เข้าไปเลยว่าคุณมีความสุขแล้ว แล้วก็มี feeling แบบได้สิ่งของแบบนั้นแล้ว มันไม่ง่ายกว่าหรอ เพราะท้ายสุดชีวิตของทุกคนต้องการก็แค่ความสุขค่ะ ความสุขอย่างเดียวเลย ความรู้สึกดี เห็นคุณค่าในทุกอย่าง คุณแค่มีความสุขกับตัวเอง เนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายของชีวิตของแต่ละคน อย่าที่จะเลื่อนความสุขของคุณเองออกไป อย่าที่จะยอมไม่มีความสุข เพื่อที่จะได้สิ่งของนั้น